วันนี้แม่นันจะชวนมาทำโอกานาฉ่ายผัดหมี่กึงที่แม่นันทำเองนะคะ ช่วงเทศกาลกินเจก็ดีอย่างนะคะ เป็นเสมือนกับเราได้ดีท็อกลำไส้ของตัวเราเอง คือเราได้ทานผัก อาจจะมีแป้ง แต่แป้งเราก็พยายามสรรหาแป้งที่คุณภาพดีหน่อยนะคะ ทำให้ร่างกายเราขับถ่ายดีด้วย มีไฟเบอร์สูงนะคะ พวกผักต่างๆ เดี๋ยววันนี้แม่นันจะชวนมาทำโอกานาฉ่ายผัดหมี่กึง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาทอดตัวหมี่กึงกันก่อนค่ะ แม่นันอยากให้เขามี เอ่อ เวลาเราเคี้ยวกรุบๆนิดนึง แม่นันเอาลงมาทอดในน้ำมันนะคะ ทอดน้ำมันน้อยๆค่ะ ไม่ต้องเยอะ เพราะเราไม่ได้ต้องการไขมันโอเคค่ะ เราเอาแค่พอเหลืองกรอบนะคะ นี่ ทีนี้เราใช้น้ำมันตัวเดิมเนี่ยแหละ ผัดตัวโอกานาฉ่าย โอกานาฉ่ายเนี่ยเขามีหลายเกรดนะคะ เลือกเกรดที่คุณภาพดีๆ ก็จะไม่เค็มมาก อันนี้ถือว่าถือว่าโอเคเลยค่ะ พี่สาวอาแจ้ทั้งหลายก็ซื้อมาฝากจากเยาวราชค่ะ ผัดหมดดีไหมเนี่ย อืม หอม รู้สึกเหมือนครั้งนี้จะติดเค็มไปหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลย จากนั้นเราใส่ตัว เอ่อ หมี่กึงที่เราทอดไว้อะค่ะ อ่ะ นั่นมีแปะกล้วยด้วย ใส่ไปเลยค่ะ แปะกล้วยเวลาเราซื้อมาเนี่ย แม่นันแนะนำซื้อจากเยาวราชที่เขาต้มแล้วนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราจะ อ่า ก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ย เราลวกเขาสักครั้งหนึ่งใส่เยอะหน่อยอืม กำลังดีละเทศกาลเจเราต้องละเว้นผักห้าอย่างที่เป็นของต้องห้ามนะคะ ก็จะมีกระเทียม หลักเกียว ต้นหอม กุ้ยช่าย แล้วก็ใบยาสูบค่ะ เป็นยังไงคะ ผัดโอกานาฉ่ายใส่หมี่กึงที่แม่นันทำเองนะคะ โอ้ย ยิ่งฝนตกพรำๆแบบนี้ค่ะ เราได้ทานพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยเลิศนะคะ มาทำกันดูนะคะ เทศกาลเจเราถือเป็นการลดละ การกินเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะอ่าเป็นยังไงคะ หน้าตาโอกานาฉ่ายผัดหมี่กึงที่เราทำเองนะคะ อร่อยมากทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ถ้าชอบการนำเสนอของแม่นันในช่วงเทศกาลทานเจนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันไปยังเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ